ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกครับมื้อนี้เปลี่ยนแนวครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาลองมาเปลี่ยนนะครับสปริงโช๊คหน้านะครับ ของนะครับ Mitsubishi L200 Cyclone นะครับก็คล้ายๆกันกับ Strada นะครับเพื่อนๆเอามาลองเบิ่งนะครับว่า จะเฮ็ดง่ายส่ำใดนะครับ ครับก็ นะครับหลังจากที่ทำการถอดล้อถอดชุดปั๊มเบรกถอดลูกหมากปีกนกบนนะครับ ที่เหลือก็ นะครับ น็อต ยึดยางกระแทกปีกนก2ตัวนะครับ สกรูกันโคลงแล้วก็น็อตยึด โช้ค2ตัวนะครับ น็อตยึดโช้คหูโช้คบน1ตัวนะครับ แล้วเราก็เอาออกนะครับตอนนี้แม่แรงนะครับใช้แม่แรง ลองทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างก็ลองอย่างนี้นะครับ ตัวกลางก็ลองนะครับแม่แรงนะครับ นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับจะเอาสปริงออกมาวัดความยาวนะครับ เพราะว่าถอดยากนิดนึงนะครับ ทั้งสนิมทั้งอะไรตรงนี้อะไรนะครับ นี่นะครับดูจาก สภาพแล้วนะครับเบิ่งทรงแล้ว ครับผม ก็หลังจากที่ทำการถอดออกมานะครับสปริงเก่ากับสปริงใหม่ครับ ความสูงเท่ากันนะครับเพื่อนๆความสูงเท่ากันครับความโตเท่ากันครับ นี่นะครับเอาออกแบบนี้นะครับ ต้องพยายามยกหน้าให้สูงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าสปริงมันจะยืดออกมานะครับ กว่าที่จะเอาออกได้ก็ เล่นเอาลำบากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะลองประกอบเข้าดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ ก็ใส่ยากนิดนึงนะครับก็เอาสปริงไปสวมนี่แหละนะครับ เนี่ยสวมเข้าด้านบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาแม่แรงดันขึ้นนะครับตีเข้าแล้วก็เอาแม่แรงดันขึ้นนะครับ จะทำยากนิดนึงนะครับสปริงใหม่ก็แข็งๆด้วย นะครับ เอานะครับขอเวลาไปทำการประกอบก่อน นะครับ ใส่ยากนิดนึงอาจจะได้ค้อนตีเข้านะครับ เพราะว่าเราไม่มีตัวดึงสปริงนะครับตัวกดสปริงไม่มี นะครับทำแบบบ้านๆแบบดิบๆนะครับ นะครับอาจจะค้อนตีเข้าแล้วล่ะนะครับ นะครับก็ หลังจากที่ เอาเหล็กงัดยาง งัดตรงนี้ให้เข้าไปอยู่ใน ที่ของเขานะครับ ทีนี้ก็เอาแม่แรงดันขึ้นเลยนะครับปล่อยตัวนี้ก่อน นะครับ แบบนี้เลย นะครับ ระวังอันตรายด้วยนะครับเพื่อนๆเวลาทำงาน นะครับผมลองคิดว่าลองดีแล้วนะครับ ขึ้นไปเลยที่นี่ นะครับ ดิบๆครับดิบๆงานบ้านๆครับ แบบนี้แหละ นะครับ นะครับย้ายแม่แรงมาขึ้นช่วยกันนะครับแม่แรงตัวนั้นจะล้มแล้วนะครับ ตัวข้างในจะล้มแล้วครับ มาด้านนอกช่วยครับ นี่ดูระยะนี้นะครับ เข้าได้ก็ล็อกน็อตเลยกันหลุดนะครับ ใส่โชคใส่อะไรกันหลุดไว้เลย นะครับ นะครับได้แล้วนะครับเพราะว่าปีกนก กดลงได้อยู่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวก็ใส่โชคล็อกไว้ก่อนที่มันจะหลุดนะครับเพื่อนๆ ขอตัวไปใส่โชคก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อ นะครับใส่โชคหน้าก่อน นะครับ นี่นะครับโชคหน้า นะครับข้างในมียางหนึ่งตัวนะครับ ข้างในนะครับ ก็สอดขึ้นไปเลยนะครับ สอดล่างขึ้นบน นะครับ นี่ เอาให้แม่นแล้วกันนะครับ เข้ารูบนให้ได้แล้วกัน นะครับ ว้าวอยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็หลังจากที่ทำการใส่โช๊คเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็เหลือยิงตัวนี้เข้านะครับสกรูหนวดกุ้งนะครับ เว้ยเขาเรียกหนวดสกรูกันโคลงครับ สกรูกันโคลงครับเพราะหนวดกุ้งจะอยู่กับตัวนี้นะครับนี่ของเก่านะครับ ขาด2ท่อนครับ อันนี้ของใหม่ครับซื้อมาแล้ว1คู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่นะครับ โอ้แต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันเด้อ นะครับอันนี้เป็นเกลียวตลอด รูดซะด้วย1เกลียว นะครับอันนี้ก็เป็นเฟืองข้างในอีกนะครับไม่รู้จะใส่กันได้ไหม นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องงัดใส่นะครับ ต้องทำการงัดใส่แล้วล่ะนะครับ เพราะว่าตัวนี้มี ต้องดึงกลับมาให้ได้ศูนย์เดิมนะครับเพราะว่า ล้อหน้ากับล้อหลังนะครับ ถ้าดึงมาไม่ได้ไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆข้างซ้ายกับข้างขวาล้อหน้าจะไม่เท่ากันรถจะมีอาการกินซ้ายกินขวานะครับ ปล่อยมือแล้ววิ่งไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวขอเวลางัดใส่ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับผมก็มาต่อกันข้างขวานะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายรายละเอียดนะครับ ข้างขวาแล้วกันนะครับ คือนะครับเวลาเพื่อนๆจะเปลี่ยนเองนะครับก็ไปสั่งสปริงมาเถอะนะครับมันมีหลายราคานะครับมีหลายราคาหลายเกรดนะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการใส่ง่ายๆครับก็ ยกช่วงหน้านะครับยกช่วงหน้านะครับลองคานหน้าขึ้นให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ให้เชิดหน้าไว้เลยนะครับ ทีนี้ก็ถอดล้อนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้ทำทีละข้างนะครับเพื่อนๆนะครับถอดทีละข้างนะครับ ถอดล้อออกนะครับถอดปั๊มเบรกนะครับ ถอดลูกหมากนะครับวิธีเอาลูกหมากออกก็คือเอา ค้อนกระแทก นะครับค้อนกระแทกนะครับลูกหมากมันเป็น taper เดี๋ยวมันจะหลุดเองนะครับ นะครับหลังจากถอดลูกหมากออกนะครับ ก็มีนะครับ ชุดยางหนวดกุ้งนะครับชุดยางหนวดกุ้งแล้วก็ เรียกอะไรยางกระแทกปีกนกล่างนะครับอีก2ตัวนะครับแล้วก็โชคนะครับโชคข้างบน1ตัวนะครับ ข้างบน1ตัวข้างล่าง2ตัวนะครับก็ หลังจากที่เคลียร์ทุกอย่างออกหมดนะครับเพื่อนๆก็ นะครับ เอาแม่แรงลงเลยนะครับเอาแม่แรงที่รองใต้ปีกนกนะครับลงนะครับ ก็งัดสปริงออกนะครับแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ทีนี้เวลาใส่เข้าไปก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะครับณเวลานี้นะครับ นะครับ ก็คือใช้หลักการงัดเข้านะครับงัดแล้วก็ค้อนตีเข้านะครับ ใช้หลักการงัดแล้วก็ค้อนตีเข้านะครับเพื่อนๆนะครับ ก็คือโดยปกติแล้วเขาจะมีตัวกดสปริงนะครับ ไอชุดกดสปริงอ่ะ นะครับ ชุดหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าถูกนะครับ ถ้ารถเราเองนะครับเราจะซ่อมเองก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเป็นอู่ซ่อมก็เขาก็ซื้อมาแล้วแหละนะครับ ร้านที่เป็นอู่ซ่อมนะครับรถยนต์นะครับเขาก็ไปซื้อมาแล้วตัวกดสปริงโช๊คนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนโช๊ค โช๊ครถทุกวันนี้นะครับต้องได้ใช้ตัวกดสปริงนะครับเขามีอยู่แล้วนะครับ แต่ของเรานะครับ เป็นแค่ร้านซ่อมมอไซค์นะครับก็ทำแบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆ ตระกูล L200 นะครับตระกูล L200 cyclone ตาด้านะครับ น่าจะยาวไปถึงไททันปั๊มไฟฟ้าหรือเปล่านะครับน่าจะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นไททันตัวคอมมันเร็วจะเป็นโชคอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ข้างซ้ายนะครับเพื่อนๆข้างซ้ายงัดแล้วก็ค้อนตี ทีเดียวเข้าเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าข้างซ้ายนะครับ ตีทีเดียวเข้าไปเลยนะครับ งัดแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ค้อนตีเข้านะครับมันก็เข้าไปเลยนะครับข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายจะประกอบง่ายเด้อนะครับ แต่ทีนี้ข้างขวา นะครับเพื่อนๆข้างขวานี่นะครับ ถ้า ท่านจะทำท่านต้องมีเพื่อนนะครับ เพราะว่าข้างขวาจะใส่ยากกว่าเด้อ อ้าวทำไมข้างขวาใส่ ยากกว่านะครับอ้าวนะครับ สปริงมันยาวไม่เท่ากันเหรอ นะครับ สปริงมันยาวเท่ากันครับ นะครับสปริง2ตัวที่สั่งมายาวเท่ากันครับแต่ว่าการออกแบบตัวรถมานะครับให้เพื่อนๆไปสังเกตเด้อข้างซ้ายกับข้างขวารถสูงไม่เท่ากันเด้อ นะครับ ข้างซ้ายกับข้างขวารถสูงไม่เท่ากันดังนั้นรถ เราขับ นะครับคนขับนั่งอยู่ด้านขวาน้ำหนักกดด้านขวาตลอดเวลาดังนั้น ดูเหมือนว่าเขาจะออกแบบมานะครับ ออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักด้านขวานะครับแล้วก็พื้นถนนเรามันเอียงซ้ายใช่ไหม นะครับแม่นบ่พี่น้องพื้นถนนบ้านเฮาเอียงซ้ายเด้ นะครับ ดังนั้นน้ำหนักของตัวรถจะกดลงด้านขวานะครับเยอะนะครับเขาก็เลยต้องออกแบบด้านขวามาให้แข็งไว้นะครับ ด้านขวาจะใส่ยากกว่านิดนึงนะครับ โมเมนต์นิดนึงดอกละ <laughs> นะครับ เราเล่าเครื่องชั่วโมงนี่แหละครับเฮ็ดอยู่ผู้เดียวครับว่าจะเข้าได้ครับพี่น้อง นะครับ เนี่ยงัดเข้าไปมันก็หลุดครับตีเข้ามันก็หลุดครับ เพราะว่าเราไม่มีแรงตีไงครับ เพราะว่าไอ้แกนโชคที่ผมงัดอยู่ก็อยู่กับบ่าไหล่ผมนี่แหละอยู่กับไหล่นี่แหละนะครับ แล้วก็มือนึงถือค้อนมันก็เลยไม่มีจังหวะตีเข้านะครับจริงๆแล้วคนนึงงัดไว้คนนึง ตีเข้าพอมันเด้งเข้าไปก็ขึ้นแม่แรง นะครับขึ้นแม่แรงสวนขึ้นมาเลยนะครับมันจะเข้าง่ายนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็ทำแบบนี้แหละนะครับ จนกว่าจะได้นะครับหลังจากทำเสร็จก็ เคลียร์ซะนะครับลูกปืนลงลูกปืนล้อนะครับ ล้างเปลี่ยนถ่ายจระบีอัดไปเลยนะครับไหนๆก็ได้ถอดแล้วนะครับ ยางกันฝุ่นนะครับยางกันฝุ่นของลูกหมากได้ถอดก็ จัดออกเลยครับถ้ามันเปื่อยถ้ามันหมดสภาพนะครับมีโอกาสได้ถอดทั้งที นะครับเพื่อนๆรวมไปถึงยางหนวดกุ้งนะครับยางกระแทกปีกนกนะครับ ยางหนวดกุ้งไอตัวที่ว่านี่หมายถึงไอ สกรูกันโคลงเด้อนะครับเปลี่ยนโลด นะครับ หรือท่านจะซื้อเฉพาะลูกยางมาใส่ก็ได้เด้อสกรูกันโคลงมันมีขายอยู่เด้อลูกยางลองโชคนั่นแหละใส่น้ำกันได้ครับพี่น้องนะครับ ลูกยางลองโชคนะครับ มิตซูกับไมตี้นะครับลูกยางรองโชคข้างบนผมว่าเท่ากันเด้นะครับ โชคมิตซูกับ โตโยต้าไมตี้มันต่างแค่สั้นยาวกับความหนืดเฉยๆเด้นะครับรูปทรงเหมือนกันเลยนะครับ ผมว่าลูกยางตัวบนน่ะใส่กันได้นะครับเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมเด้อนะครับ มันจะเข้ายากกว่านิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาความรู้มาฝากเอาวิธีการทำมาฝากนะครับเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าคลิปไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องนะครับก็มี ติดขัดบ้างนะครับเพื่อนๆก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมเด้อนะครับสวัสดีครับ
ครับผมเป็นจังไดเนี่ยครับเปลี่ยน สปริงนะครับ สปริงโช๊คหน้านะครับ ในตระกูล L200 นะครับ น่าจะ L200 ยาวไปถึงไททันนะครับ ยากบ่พี่น้องนะครับ ข้างซ้ายใส่ง่ายเด้อนะครับ ข้างขวาใส่ยากนะครับ ฝากไว้ก่อนนะครับสำหรับท่านที่จะทำเองนะครับ แนะนำให้มีผู้ช่วยนะครับ ใช้แม่แรง2ตัวนะครับ แม่แรงถ้าเป็นไปได้ใช้แม่แรงแบบพับเด้อนะครับ ถ้าแม่แรงแบบแกนแนวตั้งไม่ค่อยดีนะครับ มันสอดเข้าใต้ ปีกนกไม่ได้นะครับ แนะนำเป็นแม่แรงแบบพับนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ มานั่งพากเอานะครับ มานั่งพากเอาไม่เวลาพากนะครับ เอานะครับ ก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมนำเด้อครับ สวัสดีครับ